สวัสดีครับ เมื่อวานนี้เราคุยกับคุณวิทยาแก้วภราดัยถึงเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและกฎหมายพรรคการเมืองกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อถึงการปฏิรูปประเทศไทยเพื่อไปสู่อนาคต ในฐานะที่คุณวิทยาเองก็เคยเป็นแกนนำกลุ่มกปปส.แล้วก็ผลักดันเรื่องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งมาอย่างสม่ำเสมอนะครับ 2 ปีของคสช.ครับ ปฏิรูปโดนใจกปปส.บ้างไหม
ผมว่าโดยภาพรวมนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าคสช.ทำได้ดีก็คือเรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
ซึ่งเริ่มจะออกมาเป็นผลนะครับและเป็นปัญหาใจกลางของระบบการเมืองไทยจริงๆแล้วก็หลายๆเรื่องที่สร้างความเป็นธรรมขึ้นมาแม้จะว่าไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ช้าไปหน่อยนะครับ
ทำไมถึงคิดว่าไม่สมบูรณ์แบบครับ
คือมัน เขาว่าทำไมแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ ทำไมเศรษฐกิจยังไม่ดี ซึ่งผมบอกได้เลยหลังจากโดนกระหน่ำมาจากภาวะการทุจริตคอร์รัปชันอย่างรุนแรงต่อเนื่องยาวนานนี่ใครมาเป็นรัฐบาลก็ ยาก และถามว่าประเทศไหนในโลกนี้เศรษฐกิจดีบ้างวันนี้ก็ แต่คิดว่าโดยคะแนนก็เหมือนประชาชนมองครับ เขาสอบผ่านดีกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา
อย่างข้อเสนอของกปปส.เองนะฮะ5ข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปฏิรูปการศึกษาตำรวจการเมืองและอื่นๆตามข้อเสนอของกปปส.ตอนนี้ทุกวันนี้มีอะไรที่มันเห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุดบ้าง
มันมีสัญญาณจากรัฐธรรมนูญมา
ครับ
เรื่องการปฏิรูปตำรวจ นะเริ่มออกมามันก็เขียนในรัฐธรรมนูญนะว่าตำรวจต้องปฏิรูปภายในปี มีใครบ้างเข้ามาร่วมในการปฏิรูปเขาก็เขียนไว้
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าโดยสัญญาณวันนี้สังคมรับ
ครับ
กปส.ไม่ได้พูดเรื่องเกินจริงกปส.พูดเรื่องที่ประชาชนเริ่มเห็นว่าการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจมีการวิ่งเต้น กันอย่างมโหฬารแม้ในยุคนี้ เพราะที่ผ่านมาในการแต่งตั้งโยกย้ายปัญหาเกิดขึ้นตลอดถ่วงกันมาเกือบปีโยกย้ายคนตายก็ยังเป็นคนเป็นขึ้นมา
ครับ
อะไรต่ออะไรวุ่นวายไปหมด
แต่ในรัฐบาลนี้เองก็มีปัญหาเนี่ยเรื่องแต่งตั้งโยกย้าย
เนี่ยคือเพิ่งเกิด เนี่ยยังเกิดเนี่ยเพิ่งเกิดมาเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วเอง
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าเพราะเมื่อสัญญาณเกิดมาถึงยุคนี้ก็เลยบอกว่าโอ้ตำรวจนี่ บางคนเป็นมืออาชีพวิ่งได้ทุกสาขารัฐบาลวันนี้สัญญาณก็บอกเริ่มปฏิรูปตำรวจตำรวจไหนที่ไม่เป็นธรรมตำรวจดีตำรวจที่เห็นว่าเพื่อนแย่ก็เสมอออกมาได้ แล้วก็มันสัญญาณว่ากปส.พูดเรื่องจริงว่าตำรวจต้องปฏิรูปไม่เช่นนั้นแล้วตำรวจจะเป็นเครื่องมือของนักการเมือง
อืม
แล้วก็เป็นจริงๆเป็นทุกยุคทุกสมัย
ครับ อืม
แม้แต่ยุคคสช.ก็ยังเป็นเครื่องมือ แล้วก็ยังมาแสวงหาประโยชน์กันเองได้ไปกินเลือดกินเนื้อกันเองได้
เรื่องตำรวจมีสัญญาณแล้วเรื่องการเมืองแล้วครับพอจะมีสัญญาณที่ดีบ้างไหม
ก็ผมกำลังส่งสัญญาณไป
อืม
เรื่องแก้กฎหมายการเลือกตั้งสส เรื่องกกต.เรื่องพรรคการเมืองกำลังส่งสัญญาณไปว่าการเมืองต้องปฏิรูปนะ ต่อไปนักการเมืองจะซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ได้นะ
ครับ
คนซื้อก็ผิดคนขายก็ผิด
อืม
เมื่อก่อนคนซื้อคนขายมันสมประโยชน์เงียบกริบกกต.จำไม่ได้
นี่เป็นข้อเสนอของพรบพรรคการเมืองของสปท.
ผมบอกไปเลย แล้วกกต.เขารับไปแล้วไปเขียนกฎหมาย ใครที่ชี้ช่องจับคนซื้อเสียงได้รับรางวัลกกต.ใครชี้ช่องจนนำจับคนขายเสียงได้ รับรางวัลกกต.เราสองคน ผมเป็นผู้สมัคร ตั้งใจจะไปซื้อคนนี้ถ้าคนนี้ก็ตั้งกล้องดักไว้หมด
เรื่องทุจริตพูดกันไปแล้วเรื่องการเมืองส่วนหนึ่งพูดไปแล้วแต่เรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองนะฮะเพราะก่อนที่จะเกิดการรัฐประหารขึ้นคสช.ก็อ้างตลอดว่าที่ผ่านมามันเกิดความขัดแย้งวันนี้เราจะปฏิรูปเพื่อไม่ให้การเมืองกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่เห็นหน้าตาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วเนี่ยคิดว่าการเมืองไทยจะกลับไปสู่วังวนเดิมไหมฮะ
คราวนี้ใครจะขัดแย้งกับใคร คู่ขัดแย้งไม่ใช่คนเลวทั้งคู่
ครับ
หาให้ออกว่าไหนเลวไหนดี คุณต้องจัดการกับสิ่งเลว ไม่ใช่ว่าคนสองคนทะเลาะกัน แล้วเอาให้ตายทั้งคู่
ครับ
คนถูกปล้นกับคนปล้นมันต่อยกันอยู่ ถามว่าจะเข้าข้างใคร
พูดให้เป็นรูปธรรมกว่านี้ฮะวันนี้ถ้าเอากปปสแกนนำกปปสอย่างคุณวิทยามานั่งคุยกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั่งคุยกับคุณทักษิณนั่งคุยพร้อมกับคสช.มันจะจบไหม
ไม่ต้องคุย เพราะว่า คุณกับผมคนละอย่างกัน คุณกับผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งคนเลวทั้งคู่จะจัดการคุณหรือผม
ต้องมีคนหนึ่งเป็นตำรวจต้องเป็นโจร
แต่คุณต้องมีคนที่ผิดคนหนึ่ง คนที่ผิดคนคนที่ถูกคน ใครผิดใครถูก มาดูกัน แล้วเอากฎหมายเป็นตัวกลางในการตัดสินเลยว่าใครผิดใครถูกไม่ต้องเอาความรู้สึกรักไม่ต้องเอาจนน่าสงสารจนไอ้นั่นรวยนี่จนไม่ต้อง เอากฎหมายเป็นตัวตั้ง และดูทั้งสองฝ่ายใครผิดกฎหมายกัน
ถ้าหลังเลือกตั้งปี 60 ถ้าการเลือกตั้งปี 60 เกิดขึ้นจริงๆนะฮะการเลือกตั้งหลังจากนั้น การเมืองจะยังกลับมาวุ่นวายไหมเท่าที่คุณวิทยามองการเมืองตอนนี้
ผมก็คิดว่าการเมืองหลังจากการเลือกตั้งเสร็จคนก็อยากให้ดีฮะ แต่ก็กลัวมันจะวุ่นวาย
เพราะอะไรครับ
เพราะคนผ่านความวุ่นวายมาระยะหนึ่งแล้วรู้สึกมีบทเรียนแล้ว
อืม
เพราะอยากให้มันดี คนตั้งใจอยากให้มันดี ก็คงช่วยกันประคับประคองให้มันดี แต่ว่าจะ 100% มันคงไม่ใช่รักษา2 ปีหาย 100% ผมไม่เชื่อ สังคมต้องการการผ่าตัดด้วย ระยะเวลาที่ผ่านมา10 กว่าปีนี้ คนเริ่มยอมรับได้กับการโกง ถ้าตัวเองได้ด้วย
อืม
ศีลธรรมเริ่มเสื่อม การปฏิรูปที่สำคัญคือปฏิรูปจิตใจคน สุดท้าย ถ้าคนได้รับการปฏิรูปทางจิตใจจิตใจดีขึ้นมาทุกอย่างก็จะดีขึ้น
ถามย้อนไปถึงอดีตนิดนึงนะฮะว่าก่อนที่จะเข้ามาเป็นสปทเนี่ยอะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าเข้าร่วมการปฏิรูปในครั้งนี้ในฐานะสปทด้วย
เขาเป็นคนหา ทางฝ่ายคสช.
ครับ
อยากได้ตัวแทนทุกภาคส่วนมาอยู่ในสปท.ซึ่งจะ
ทำไมไม่มาตั้งแต่สมัยสปชล่ะฮะ
เขาไม่ได้หา เขาไม่ได้หา แต่พอสปท.นี้เขาหา เขาอยากจะหาจากพันธมิตรเขาหาจากนปช.เขาหาจากเพื่อไทยหาจากประชาธิปัตย์หาจากกปปส.หาจากภาคต่างๆมา
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันเลยหลากหลายอ่ะ ผมมาในฐานะกปปส.ก็ไม่ได้ปิดบังใคร
ครับ
เพราะว่าพอเขาถามกปปส.ทางกปปส.ก็เห็นว่าส่งผมมา ผมก็มา แล้วก็ผมยืนยันว่าผมมีภารกิจทำการปฏิรูปผมเสร็จแล้วผมก็จบนะหน้าที่ผมคือนักการเมือง
มาแล้วได้ดั่งใจไหมฮะ
ก็ผมคิดกำลังทำอยู่ ถามว่าได้ดังใจไหมกำลังทำอยู่
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วของความตั้งใจที่เข้ามาในครั้งนี้
และก็ มันเพิ่งได้ตอนนี้คือสังคมเริ่มถกเถียงสิ่งที่ผมนำเสนออยู่ อันนี้ได้ไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้อย่างน้อยๆก็จุดประเด็นสังคมเห็นว่าเราเคยคิดมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว วันที่บอกปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง วันนี้มันยังไม่เลือกตั้ง ผมก็เสนอปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ครับ
ภายใต้หลักเกณฑ์ความคิดเดิมผมเนี่ย และผมก็ทำมาทุกเรื่อง ตั้งแต่ปฏิรูปตำรวจอ้าวก็ยื่นญัตติในสภาเนี้ย
ครับ
ในเรื่องของปฏิรูปการเมืองก็กำลังทำอยู่เนี่ยเพราะทุกอย่างกำลังทำไป จบภารกิจก็จบผมก็กลับไปเป็นนักการเมือง
พูดถึงอนาคตของคุณวิทยาบ้างฮะ สมมุติถ้ามีการเลือกตั้งในปลายปีหน้าจริงจะกลับไปอยู่กับประชาธิปัตย์ไหมหรือเส้นทางทางการเมืองของคุณวิทยาจะเป็นยังไงต่อไปฮะ
ตรงๆเลยครับโดยความตั้งใจ นอกจาก ท่านสุเทพเทือกสุบรรณแล้วนี่ท่านประกาศวางมือทางการเมือง คนอื่นผมก็คุยทุกคนนะต้องกลับพรรค
ครับ
เราไม่ได้โกรธเราออกจากพรรคมาเพราะเราสู้แล้วคิดว่าเราปลดภาระในการเป็นสสลาออกจากสสได้ออกไปสู้ในนามประชาชนเสร็จภารกิจแล้วก็กลับ
ครับ แต่จุดยืนอย่างช่วงที่ผ่านมาเรื่องของการรับไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ก็ต้องไปปรับกัน
ที่ต่างกันตรงนี้มันจะไม่เป็นรอยร้าวไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานใช่ไหมฮะ
มันก็ไม่ ผมเข้าใจว่าผมก็คิดต่าง
ครับ
บางคนในพรรคประชาธิปัตย์ก็คิดเหมือน เพราะว่า เรื่องรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญไม่ใช่มติพรรคไม่ใช่ความเห็นทั้งหมดท่านหัวหน้าพรรคก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องแนวทางของพรรค
ครับ
ท่านเดินตามอุดมการณ์พรรคที่เขียนว่า พรรคประชาธิปัตย์จะยืนหยัดต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบท่านก็ ว่าไปตามอุดมการณ์แต่ถ้าท่านหารือสมาชิกพรรคผมเชื่อว่าคนที่คิดเหมือนผมก็มี
อืม
แล้วก็เวลาหัวหน้าพรรคคิดประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่พรรคอื่นท
ครับ
ี่หัวหน้าต้องสั่งได้หมด จะเป็นพรรคการเมืองเดียวที่บางครั้งหัวหน้าก็แพ้มติในที่ประชุมก็เป็นไปได้
ครับ
เพราะ มันไม่ใช่เจ้าของ พรรคนี้มันทุกคนเป็นเจ้าของเราสอนกันมาทุกยุคทุกสมัยว่าประชาธิปัตย์ทุกคนที่อยู่ในพรรคเป็นเจ้าของใครทำใครก็ได้พรรคไป เพราะฉะนั้นอย่าอ้างว่าเป็นพรรคของใคร ทุกคนเป็นเจ้าของพรรค แต่อยากจะเป็นพรรคอย่างที่เขาประจานกันอยู่วันนี้เหรอ หัวหน้าพรรคคือเจ้าของพรรคซึ่งพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวยืนยันไม่ใช่ เพราะไม่ยากที่ผมจะกลับไปอยู่
มีเหตุผลอะไรฮะที่คุณวิทยาจะต้องกลับไปสู้ในระบบการเมืองแบบเดิม ทั้งที่ก็เคยสู้บนท้องถนนมาแล้ว
พวกผมเป็นนักการเมืองนะครับ ผมนี่ เริ่มสู้มาตั้งแต่การเมืองตั้งแต่ก่อนเป็นนักการเมือง
ครับ
ผมเป็นคน ที่เข้าเรียนมหาลัยในยุค 14 ตุลา
ครับ
ผมออกจากมหาลัยยุค 6 ตุลา เพราะผมผ่านมายุคทุกสมัยของการต่อสู้ ตั้งแต่สู้กับรัฐบาลทหารเผด็จการ 2 รอบ 3 รอบ จนมาสู้กับรัฐบาลเผด็จการทุนนิยม เพราะพวกผมเมื่อตัดสินใจเดินมาเส้นทางการเมือง เราอยากเห็นการเมืองที่ดีงาม เราเสี่ยงมาทุกอย่างหมด เพราะผมคิดว่าเรื่องลงทุนมาแล้วพวกผมก็ทำให้จบ เราจะเดินสู่เส้นทางการเมืองและทำให้ดูว่านักการเมืองดีๆเป็นยังไง เพราะผมก็ชวนเพื่อนทุกคนครับที่เป็นกปส.ว่าเสร็จภารกิจแล้วกลับพรรค เราออกมาจากพรรคไม่ใช่โกรธกับใครวันที่ออกมาจากพรรคไม่ได้โกรธกับใคร คุณอภิสิทธิ์กับพวกผมดีกันมาก ผมก็อดีตเป็นรองหัวหน้าพรรค
ครับ
ของคุณอภิสิทธิ์เป็นประธานสสพรรคประชาธิปัตย์ผ่านมาเกือบทุกตำแหน่งในพรรคมันออกไปทำหน้าที่เราก็ทำหน้าที่ของประชาชน เมื่อเสร็จแล้วผมก็บอกทุกคนต้องกลับพรรค อย่าชวนผมไปอยู่พรรคอื่นเพราะผมตัดใจแล้วผมก็จบแค่นี้ คือถ้าเลิกก็เลิก แต่ยังทำการเมืองต่อพวกผมก็อยู่ที่นี่ เพราะอยู่กับเขามานานมากแล้ว
ช่วง10 ปีที่ผ่านมาฮะการเมืองผลัดกันระหว่างการเมืองในสภาการเมืองนอกสภามันมีแนวโน้มไหมฮะหลังจากนี้ที่การเมืองจะกลับไปสู่การเมืองนอกสภาอีกครั้งหนึ่ง
การเมืองนอกสภาจริงๆมัน เป็นการต่อสู้ของประชาชน
ครับ
นะ ครั้งที่แล้วไม่ใช่กปส.ละ
ครับ
กปส.คือคนนำ เหมือนกับ14 ตุลาเสกสรรประเสริฐกุลคือผู้นำ มวลมหาประชาชนก็ออกมาสู้14 ตุลามันถึงเกิด พฤษภาธมิฬก็จำลอง ก็ไม่ใช่ผู้นำไม่ใช่คนสู้หรอก มวลมหาประชาชนออกมาสู้ภายใต้การนำของพลตรีจำลองศรีเมือง เพราะมันผ่านมาทุกยุคทุกสมัยภายใต้การต่อสู้ของประชาชน อย่าคิดเป็นเจ้าของนะกปปส.ไม่ได้เป็นเจ้าของการต่อสู้ยืดเยื้อ200 กว่าวัน
ครับ
ประชาชนเป็นเจ้าของ เพราะจากบทเรียนที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยประชาชนได้สะสมการต่อสู้กับรัฐบาลเลวๆเนี่ยมามาก กล้าต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการสู้มากับเผด็จการทุกรูปแบบจริงๆสู้กับเผด็จการทหาร14 ตุลา 6 ตุลา พฤษภา 35 สู้กับรัฐบาลเผด็จการทุนนิยมสามานเนี่ย ตั้งแต่ปี 49 มาจนถึงปี 57 แล้วผมก็สะสมบทเรียนแล้วบอกได้เลยครับว่า สู้กับเผด็จการหนักที่สุด คือสู้กับเผด็จการทุนนิยม รวบรัดเร็วรวดเร็วไปมาเร็วที่สุด สู้กับเผด็จการทหาร
อืม
จบเร็ว สู้กับเผด็จการทุนนิยมสามานเนี่ยต่ำกว่า100 วันไม่เห็นฝั่ง ทั่วโลกไม่เห็นด้วย
เพราะอะไรครับ
เพราะเขาชนะเลือกตั้ง คำนี้ปิดปากมวลมหาประชาชนหมดทั่วโลก รัฐบาลเขามาจากการเลือกตั้งคำเดียว ทั่วโลกสยบไปหมด แต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าแบบคุณประยุทธ์ปฏิวัติมาโป้งเดียวล้ม นี่ดำรงอยู่ได้เพราะว่ามีความเป็นธรรมพอ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลเผด็จการและสามานเมื่อไหร่นะผมบอกโป้งเดียวล้ม นี่ ผมผ่านมาหลายโป้งแล้วถึงรอดมาถึงวันนี้ก็บอกได้เลยเหนื่อยที่สุดอย่านะครับอย่าไปสู้กับรัฐบาลเลือกตั้งเด็ดขาดเหนื่อย หน้าด้านที่สุดบอกผมบอก
เส้นทางทางการเมือง 28 ปีที่ผ่านมาฮะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาเยอะ อะไรบ้างครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และอะไรครับที่มันยังเหมือนเดิม
การเมืองนักการเมืองก็พัฒนาขึ้นมา จากนักการเมืองยุคแรกๆก็เป็นนักการเมืองคนบ้านนอกคนที่ เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักกฎหมายทนายความ พอเดินเข้าสู่สถานการณ์การเมืองที่มั่นคง คนนักเป็นนักธุรกิจพ่อค้าก็โดดลงมา ไม่ต้องวิ่งผ่านทหาร มาเป็นซะเองทำซะเองเหมาซะเองจบ การเมืองก็พัฒนาเข้าสู่ระบบทุน พอทุนไปพัฒนาขั้นหนึ่งทุนก็คิดแบบผู้นำเผด็จการ เลยกลายเป็นเผด็จการทุนสามาน คราวนี้ประชาชนมันก็ต้องพัฒนาไปทีละขั้นประชาธิปไตยเราก็ต้องพัฒนา ไม่ใช่ซ้ำที่เดิมหรอกมันจะพัฒนาของมันขึ้นไปเรื่อย จากเดิมเผด็จการทหารที่ครองประเทศมายาวนานจนเกิดการเปลี่ยนแปลง และมายุคที่ทหารกับประชาธิปไตยประนีประนอมกันในยุคพลเอกเปรม8 ปีมันก็พัฒนาขึ้นพอปล่อยในมือนักการเมืองจากซอยกลุ่มราชครูเป็นนายกรุ่นแรกๆพัฒนามาจนนักธุรกิจใหญ่ๆลงมาเกือบการเมืองเกือบครบทุกตระกูลแล้ว
อืม
แล้วก็พัฒนาความคิดว่าเมื่อมีเงินแล้วซื้อได้ทุกอย่าง ซื้อประเทศนี้ก็ได้ซื้ออำนาจก็ได้มันก็เริ่มเติมกับประชาชนมือเปล่าๆกับการเลือก กับการเผชิญหน้าครั้งที่ผ่านมา กปส.ได้พาคนมา4-5 ล้านซึ่งทั้งโลกทำไม่ได้การชุมนุมประเทศใดที่เดียวในโลกที่คนมาเดินขบวนวันหนึ่ง4 ล้านคน ซึ่งที่ทั่วโลกไม่มีแต่ทำไมเงียบกริบทั้งโลกได้
อืม
เพราะไอ้นี่คือการกระแทกกับระบบทุนของโลกครั้งยิ่งใหญ่ ทุนที่สามานแม้แต่อเมริกาต้องหนาว
ครับ
วันที่คุณจะมาเจอการเลือกตั้งแบบโดนัลด์ทรัมป์อะไรพวกนี้เข้าไปคุณก็เริ่มรู้จักว่าการเมืองเพี้ยนเพี้ยนเป็นยังไง เนี่ยไม่ใช่คุณพัฒนาประชาธิปไตยจนคุณ ทำเป็นเจ้าพ่อประชาธิปไตยก็ไม่จริงอ่ะ ข่าวการเดินขบวนของประเทศไทยเป็นเรื่องใหญ่ที่ประชาชนปะทะกับระบบประชาธิปไตยของระบบทุน แต่มันโดนปิดเงียบหมด
วันนี้เวลาของรายการเปิดประตูดูเส้นทางปฏิรูปก็หมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณคุณวิทยาแก้วภราดัยนะครับที่ให้เกียรติมาคุยกับเราในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ